อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้นะครับ หัวลูกนิมิตนะครับถึงกับเดือดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะจะไปร้องนั่นจะไปร้องนี่นะครับนะ นักร้องคนเก่าเจ้าเดิมนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะในนิทานเรื่องนี้นะ อ่านะครับข่าวแรกก่อนนะครับวันนี้นะ อ่าจะไปร้องเจ้าของแบรนด์ดงแบรนด์ดังนะครับ จะไปพร้อม อ่าคณะใหญ่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ คณะอะไรครับโล้นกำมันลอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> จะไปกับปลาเข็งคางดำนะครับ ผู้ที่อะไรครับได้รับหมายจับ <laughs> อ่านะครับผู้อะไรครับผู้ที่เป็นจำเลยนะครับ คดีลักทรัพย์ฉ้อโกง <laughs> ในนิทานเรื่องนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืมคุณแชลมคุณเพิ่มพูนนะครับสวัสดีครับนะ อ่าตอนนี้ก็จะไปอ่าไปร้องนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ เพราะอะไรครับหาเงินสนับสนุนจาก เอฟ ซี ไงครับ <laughs> ไม่มีการไม่มีงานทำแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าได้ยินว่าข่าวว่าแยกทางกับเมียแล้วนะครับ เสื้อผ้าก็ซักเองนะ หาเงินไปซ่อมรถในเขาครับพี่น้องฝ่าไฟแดงรถเขาไปชนกลางลำครับพี่น้องเอ้ย อ่ามูลค่าเป็นแสนกว่าแล้วครับทีนี้ อ่าตอนนี้ก็ขึ้นไลฟ์บ่อยหน่อยนะครับนะร้องเรียนเพื่อหาเงินด้วยนะฮะนะ <laughs> อ่าบันเทิงแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า อาชีพหลักก็จะเป็นอาชีพที่ร้องเรียนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เป็นอาชีพที่ร้องเรียนนะเพราะอะไรครับมันได้เงินง่าย อ่าเมื่อไหร่มันจะเข้าคุกเสียทีเออเอาเข้าใจเย็นๆปล่อยให้มันทรมานใจไปเรื่อยๆนะ <laughs> อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ปล่อยให้มันขี้โม้ขี้คุยไปก่อนนะครับนะ อ่ายังไงก็ไม่รอดหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ไม่รอด นะครับนะ อ่าตอนนี้ก็อะไรครับนะ ตอนนี้ยิ่งไปจับมือกับบักปลาเข็งคางดำนะครับ ยิ่งผิดตับอีดากดำนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ายิ่งผิดตับกับอีดากดำนะครับ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็จะเกิดมหากรรมการแฉกันขึ้นมาเกิดขึ้นนะครับ <laughs> นะครับนะการไปครั้งนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันจะมีเงินสนับสนุนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมมันจะมีเงินสนับสนุนเข้ามานะครับนะ ร้องก็เพื่ออะไรครับ เพื่อเงินสนับสนุนแต่มันไม่คืบหรอกครับพี่น้อง มันไม่คืบนะ อืม อ้าวก็รอดูก็รอดูนะครับ พี่น้องก็รอดูนะครับนะ เอ่อตอนนี้ก็ไม่มีการไม่มีงานทำแล้วนะ เมียก็ เลิกแล้วนะครับ ตอนนี้ผ้าเสื้อผ้าซักเองหมดแล้วครับตอนนี้นะ อ่า หาเงินนะครับซ่อมรถนะครับตอนนี้นะครับนะ <laughs> หาเงินซ่อมรถ อ่า ไปชนรถเขาพี่น้อง เอฟ ซี นะไปขับรถฝ่าไฟแดงอีก เขาหาเงินง่ายครั้งน้อยหาเงินง่ายแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเขาไม่ค่อยออกแรงนะคนพวกนี้ ไม่ค่อยออกแรงครับก็คืออาชีพหลักเขา มีแต่ เอฟ ซี หน้าโง่แหละครับไปเข้าไปสนับสนุนนะ อ่าเข้าไปสนับสนุนหากินง่ายๆเปิดหลังบงหลังบ้านนะครับทีนี้ อ่านะ ไปคนเดียวไม่เป็นหรอกครับคนแบบนี้ ต้องไปเป็นทีมเป็นคณะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บักกาก็ไม่เอาด้วยแล้ว เออบักกาก็ถอนตัวแล้ว นะ พี่วอดสวัสดีครับนะ ตอนนี้ก็จะให้บักปลาเข็งคางดังเนี่ยคางดำเนี่ยไปเซ็นร้องเรียนทีนี้ อ่าเห็นไหมครับแผนการของมันน่ะ อ่าทำไมมึงแน่จริงทำไมมึงไม่ไปคนเดียวเลย หืม อ่าพี่แสงเดือนคุณบำรุงสวัสดีครับนะทำไมมึงไม่ไปคนเดียวเลยถ้ามึงแน่ขนาดนั้น อะ ต้องการอะไรครับต้องการให้คนไปเซ็นชื่อร้องเรียน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า ลูกน้องนะครับแต่ละตัวแต่ละตัวก็ถอยออกมาหมดแล้วนะ อ่ายิ่งแฉพฤติกรรมของมันอะไรครับมีแต่บักทนวยคนเดียวนี่แหละที่ยังอยู่ในวงการบ้านกุกกล้วยนี้ คนอื่นเขาออกไปหมดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเชื่อผม นะ หาแดกหากินแบบนี้หาเงินง่ายๆไงครับ อ่าหาเงินง่ายๆดูสิครับมหกรรมการอันการเห็นแก่ตัวของมัน ลูกน้องมันโดนคดีความมันจะได้ค่าวิชาชีพกับลูกน้องมันเป็นแสน บักส้นตีนนี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม อ่าเวลาอยากใช้งานเขาให้เขาไปเซ็นเวลาโดนคดีความมาโอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ เห็นไหมครับ เอาถ้ามึงแน่จริงทำไมมึงไม่เซ็นชื่อร้องเรียนมึงอ้างว่าถือหัวโขนหัวควยอะไรกูก็ไม่รู้นะ กูก็ไม่รู้ นะครับนะ อ่ากูบอกไว้เลยนะ มีแต่ทนวยคนนี้แหละครับบักหาตำนี่แหละครับยังหากินอยู่กับอะไรครับหมู่บ้านกกกล้วยนี้อยู่ นะ นะครับนะ ตอนนี้ก็พูดไม่ได้สับจับไม่ได้กระเดียกนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านะ ไม่ได้ความรู้อะไรในเรื่องข้อกฎหมายส้นตีนอะไรหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าเพื่อมาหาแดงหากินหาเงินสนับสนุน นะ อ่าเรื่องป่าไม้เรื่องสวนยางน้อยไปถึงไหนแล้ว ไหนมึงบอกว่าไม่เกินสิบห้าวันบักสติน ฮะ ไหนบอกว่าไม่เกินสิบห้าวันออกหมายจับแน่นอนติดคุกแน่นอนโอ้บักควายนะ หลอกได้แต่ควายแหละครับพี่น้องอย่าไปหลงเชื่อมันนะครับเนาะ กูก็ไม่นึกว่าโอ้เป็นถึงทนวยควยเสียกจะมาทำตัวแบบนี้หาแดกหากินหาเงินง่ายๆแบบนี้ มันย่ามใจไงครับเมื่อเมื่อมันเคยอยู่ฝั่งนี้มันไปอะไรครับ ได้เงินสนับสนุนได้เงินหลังบ้านจาก เอฟ ซี มึงก็อะไรย้ายไปอยู่ฝั่งนั้น เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่า มันไม่ละอายใจหรอกครับคนประเภทนี้นะครับ เอฟ ซี นะ เงินเท่านั้นนะครับนะ เงินเท่านั้น เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี พอเขาพูดนะครับเมื่อแพ้คดีขึ้นมาปั๊บ เมื่อเขาพูดความจริงที่นี่ ถึงกับรับไม่ได้เอ้าทำไมไม่ยอมรับผิดบ้างล่ะ เวลาขี้คุยขี้โม้อยู่ในช่องของตัวเองน่ะนะ มึงพูดว่ายังไง เขาก็มาทวงสัญญาสิมึงเพราะมึงขี้คุย โอ้บักควายบักส้นตีนนะ อ่า เห็นไหมครับพฤติกรรมของมันน่ะ นะ อ่าแต่ละตัวแต่ละตัวหากินแบบนี้ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เมียก็เลิกแล้วครับตอนนี้ซักผ้าเองแล้ว ไหนจะหาเงินไปซ่อมรถให้เขาด้วยทีนี้ รถมึงก็ไม่มีปัญญาซ่อมเลย ฝั่งขวาเต็มๆเลยครับฝ่าไฟแดงครับทีนี้รถเขาชนแหละทีนี้ อ่ามีอะไรมีการไปข่มขู่เขาอีกว่ามึงเป็นทนวยอีก รู้จักผู้หลกผู้ใหญ่อีกเห็นไหมครับพฤติกรรมของมัน อ่าตอนนี้ก็ไลฟ์สดบ่อยหน่อยนะครับหาเงินกับ YouTube ครับตอนนี้ บักส้นตีนนี่เห็นไหมไม่มีใครจ้างแล้ว มีแต่อีหยวกเน่านั่นแหละครับที่จ้างนะครับที่โง่เป็นควายนะครับอีนี่อีนี่นะครับหน่อยอีจอมแตดมึงก็ไม่เหลือนะ อ่านะกูบอกไว้เลยนะ